อ้าวน่ากินไหมครับ ข้าวน้ำพริกปลาทู อืม ดูผักเพียบเลยฮะมีน้ำพริกด้วย สุดยอดเลยฮะเนี่ยดูผักมีอะไรบ้างดูฮะ โอ้โหนานๆได้เจออาหารแบบนี้ เด็ดเลยครับ อ่าทานข้าวด้วยกันครับ กลางวันของน้าเล็กวันนี้ มีคนมาเลี้ยงอีกแล้วครับ สั่งมาจากร้านหวานเจี๊ยบฮะ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันหน่อย แวบเลยโอ้โหเป็นไงฮะน่ากินหรือเปล่า ดูฮะผักเพียบเลย มีไข่ต้มสองฟอง มีปลาทูด้วยห่อด้วยใบกล้วยฮะ ข้าวก็มีทั้งงาขาวงาดำ มันเป็นข้าวน้ำพริกปลาทูฮะนะ เนี่ย โอ้โหน่ากินเลยฮะนะ มากินข้าวด้วยกันฮะ ข้าวน้ำพริกปลาทูจาก หวานเจี๊ยบโฮมเมด ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ข้าวสวยๆ ขาวๆมีทั้งงาดำงาขาว นี่เป็นถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเลยฮะเสริมแคลเซียมเป็นอย่างดี ไข่ก็โปรตีนแน่ๆนะ ดูผักนะวิตามินโอ้โห ให้เป็นคำๆเลยฮะนะ น่าจะเป็นกวางตุ้งนะเป็นคำๆแล้วก็มี กระเจี๊ยบ แตงกวา แครอท มะเขือทั้งเนี่ยทั้งมะเขือม่วงด้วยนะ โอ้โหเด็ดๆแล้วเด็ด แล้วก็มีบวบงูนะ นี่ดูฮะนี่นี่นี่ น้ำพริกสงสัยน้ำพริกปลาทูฮะ แล้วก็มีปลาทูด้วย ว้าว สุดยอดฮะวันนี้ มาทานข้าวด้วยกันครับ อ่าทานข้าวกับน้าเล็กครับนี่มี เด็ดเด็ดมีปลาทูปลาทูนี่อืม ผักฮะผักเป็นคำๆเลยเนี่ยอืม แล้วก็น้ำพริกเนี่ย ชอบเลยฮะชอบน้ำพริกเนี่ย เห็นไหมฮะ ใส่กิน คำเดียวเนี่ยอืม อืม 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 อร่อยฮะอร่อย รสชาติแบบจะออกเผ็ดหน่อยนะ มะเขืออืม ผักเยอะผักเยอะ อืม อ๋อฟินเลยฮะแบบเนี้ยอืมได้บรรยากาศแบบเนี้ยสุดยอด มีไข่ต้มนะไข่ต้มแล้วก็กินกับ น้ำพริกดู แล้วก็ใส่ผักอันนี้ใส่เป็น บวบงู บวบงูต้มนะ นะ อืม อร่อยเด็ดนะฮะเนี่ย อัญชันอืม แล้วก็ ใส่อะไรดีโอ้โหมันเยอะเยอะไปหมดเลย ข้าวโพดอ่ะ ข้าวโพดก็หวานอัญชันก็หวาน แหม อือหือ อร่อยทุกอย่างฮะ ผักก็อร่อยอืม แครอทก็มีฮะ นึกไม่ออกเลยว่า จะตักอะไรก่อนเนี่ยมัน ผักเยอะผักเยอะ เนี่ยมีผักชีราดหน้าด้วยนะเนี่ย มีคนใจดีมาเลี้ยงข้าว ก็ต้องขอบคุณเขานะ ไปซื้อกินเองคงโอ้ลำบาก ราคา โอ้โห เป็นร้อยมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย เนี่ยอืม อร่อยทุกอย่างอ่ะลองมะเขือม่วงมั่ง อืม เขือม่วง ใส่ดีใส่ปลาทูด้วย ใส่น้ำพริกอืม เป็นลูกๆนะฮะมะเขือม่วง เนี่ย แบบ มะเขือม่วงแบบกรอบมากนะฮะนะ กรอบๆเลย อ่าอีกอย่างนี่คือกระเจี๊ยบลองกระเจี๊ยบบ้าง นะใครที่ไม่กินผักอะลองลองดูฮะนะ ลองกินดู อร่อย อ่าเดี๋ยวกระเจี๊ยบใส่ไข่ไปด้วยอ่ะ วันนี้รีวิวการกินอาหารแบบ ใส่ ผักหลายๆอย่าง นี่กระเจี๊ยบนะมันจะมีแบบหนึบหนึบยืดยืดหน่อยนะลื่นๆ อืม อืม กระเจี๊ยบนี่จะลื่นๆเมือกๆนะก็ถือว่าดีสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะอย่างน้าเล็กเนี่ยใช้ได้เลย ช่วยเคลือบกระเพาะ กระเจี๊ยบเขียวใหญ่นะ ปลูกง่ายด้วยนะกระเจี๊ยบเนี่ย
หางจระเข้ด้วย
อืม ใส่บวบงูอีกสักหน่อยอ่ะ แถมแถม อ่ะ คำใหญ่ๆ อืมอร่อยมากๆอ่ะวันนี้ก็ พามากินข้าวแล้วก็มา กินผักหลายๆอย่างให้ดูว่าอืม อร่อยทั้งนั้นเลยฮะนะกับน้ำพริกปลาทู นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ